ก็มาดูที่อันดับที่ห้าเลยครับยีน่าอันดับที่สี่ยีน่าอันดับสามผมให้เป็นยีน่าอันดับที่สองยีน่าอันดับที่หนึ่งยีน่า ยีน่าแบบจะได้เล่นอย่างนี้นะแบบมันจะเล่นแบบแบกเพื่อนได้แบกทีมได้แล้วก็ล้วง carry เขาได้นะ สวัสดีครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงไต่ rank นะครับผมก็จะมาแนะนำห้าฮีโร่ที่ใช้ไต่ rank สำหรับ offlane นะครับก็มาดูที่อันดับที่ห้าเลยครับก็จะเป็นฮีโร่ฉีนะคือฉีเนี่ยเป็นตัวบุกที่เซตเล่นเองได้ดีมากนะแล้วก็แบบสามารถดักฆ่า carry ฝั่งตรงข้ามได้ค่อนข้างไวนะ อันดับที่สี่ผมให้เป็นสกัดแล้วกัน ผมคิดว่าตัวมันกด run lane ได้ค่อนข้างดีนะแล้วก็การรับเลนก็ดีนะแต่มันแพ้ทางฮีโร่ประเภทป่าที่มาทำเลนอย่างพวกอีแลนดอร์พวกกีล่าที่ทำให้แบบสกัดมันเล่นยากนะ อันดับสามผมให้เป็นตัวนี้นะยีน่าด้วยความสามารถที่แบบคือยีน่าเป็นตัวที่สมค่อนข้างสมดุลนะมีทั้งแบบการรับเลนที่ดีแล้วก็บุกที่ดีแล้วก็ damage ในการปิดตัวละครหนึ่งตัวประเภทแบบฮีโร่ประเภท carry อย่างนี้ตัวแพ้ทางของยีน่าก็จะมีพวกโอเมนพวกฟอรินนะอันดับที่สองผมให้เป็นตัวนี้นะโอเมนนะด้วยเป็นตัวที่แบบมีความถึกอยู่ในตัวแล้วก็มี skill เปิด fight อย่าง Death Embrace ที่สามารถจับศัตรูได้หนึ่งตัวนะทำให้ศัตรูอยู่ในโซนที่แบบมันลึกต่อการที่ฝั่งตรงข้ามจะมามาช่วยได้ทันฮีโร่ที่แพ้ทางจะแพ้เป็นตัวอย่างฟอร์เรนแล้วก็มีน่านะอันดับที่หนึ่งผมให้เป็นตัวนี้นะฟอเรนติโนนะผมคิดว่าฟอเรนติโนเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเก่งในเลนมากนะแบบไม่แทบจะไม่แพ้ใครเลยถ้าเรา trade lane ดีๆนะเป็นตัวหนึ่งที่สร้างความได้เปรียบในในเลนสูงมากนะแล้วเราไปเจอกันในเกมครับ เฮ้ยเจอห้องแล้วเพื่อนเฮียได้เล่นแล้ว ไปฟอเรนไปก่อนเลยตัวขี้โกงไป <laughs> ฟอเรนนาคอสโอมิน เฮ้ยแพนด้า first pick ได้หรอแพนด้าเฟกได้สองเลนนะเป็นเป็นป่าเก่าเลนนะเดี๋ยวผมเอากดยีน่าเลยแล้วกันผมว่ายีน่าได้เปรียบแพนด้าค่อนข้างเยอะนะไอจ็อบไอจับจบจับจบจับ ผมว่าถ้าเล่นยีน่าเราแบบต้องเล่น trade สั้นนะแบบ trade skill สองแล้วก็สองหนึ่งแล้วก็ออกสองหนึ่งแล้วก็ออกนะรอเวลสี่ค่อยเล่น combo ได้
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
Sing, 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 sing.
ตายแพนด้า
Hello, motherfucker.
ผมว่าตอนนี้ฮีโร่แบบที่เราชนะทางแบบยีน่าจะได้เล่นอย่างนี้นะแบบมันจะเล่นแบบแบกเพื่อนได้แบกทีมได้แล้วก็ล้วง carry เขาได้นะ ตอนนี้เล่นเล่นโอเมนอ่ะ กดโอเมน first ไปหิวดาว ตอนนี้เราออกรองเท้าเกาะก็โหดแล้วเนี่ยโหดจุดเลยอะโหดจุดเลยอะตอนนี้เท้าเกาะอะเฮ้ยเจอพี่โน่เฮ้ยมากับหมูพีด้วยโอ้โห แพนด้าแพนด้า ฟิกหนึ่งล็อกเลย
Sing, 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 sing. Sing, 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 sing. มึงยังไม่ตาย เหลือเชื่อจริงๆ นี่ขนาดยมพบาลยังลังมึงไว้ไม่อยู่
ได้อยู่ เอ้ย เจ็บปุ๊บโดนดึงโดนดึงโดนดึงโดนโดนดึงโดนดึงดึงโดนโดนดึง นี่มัน happy happy ตก ชาศาสนาพระมหาโอมินตอนเนี้ยไม่มีฟอเรนมีน่าชีวิตสดใสหัวใจสี่ดวง <laughs> จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ ห้า ฮีโร่ offlane ที่ผมแนะนำให้ใช้ในการไต่ rank นะ ถ้าอยากเห็นฮีโร่ของคนอื่นก็เม้นมาใต้ล่างคลิปนี้ได้นะครับ ฝากติดตามเพจ eArena แล้วก็เพจ Littleboy ด้วยนะครับ เพจ Littleboy ก็จะมาไลฟ์ทุกวันที่อยากไลฟ์ครับผมก็ขอบคุณครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย